สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา 9:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารโรงเรียนราชินีบน ชมรมนักเรียนเก่าราชินีบน และผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชินีบน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดเดินเทิดพระเกียรติในโอกาสวันคล้ายวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย นางอุไรศรีชเนตรประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยและกล้วยน้ำไทยมูลนิธิพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นเงินที่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทแต่ละคนสะสมไว้โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 นางผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องลูกทุ่งพุทธศักราช 2535 พร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นเงินเดือนศิลปินแห่งชาติรายได้จากการจำหน่ายหนังสือกว่าจะมาเป็นผ่องศรีวรนุชและซีดี VCD ชุด 60 ปีผ่องศรีวรนุชสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โอกาสนี้นายกรวิจักรขจรศิลป์และนายสวัสดิ์บุญยเศรษฐ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองรมผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะผู้แทนกองทัพเรือเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายวีดิทัศน์สารคดีชุดตั้งแต่ยอดเขาจนถึงใต้ทะเลพร้อมหนังสือภาพสีสีบรรจุในกล่องไม้บุกำมะหยี่เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยและหนังสือภาพสีสีบรรจุในกล่องเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี นำคณะอนุกรรมการฝ่ายจัดทำหนังสือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาส 3 ทศวรรษการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ สืบสานพระราชปณิธาน 3 ทศวรรษจรัสล่า การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร พลตำรวจตรีอรรถกฤษ ธารีฉัตรผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย หม่อมราชวงศ์ปรียางศรีวัฒนคุณผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายการจัดหารายได้นำนายแพทย์ประเสริฐเฮงสกุลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินที่ได้รับบริจาคจากการจัดงานแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสอายุครบ6รอบเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายมนูญมุกประดิษฐ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายสมพงษ์วรรณพิญโยประธานกรรมการบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดคอนเสิร์ต Do for Dad เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ 5 ธันวาคม 2554 สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและ DVD คอนเสิร์ต Do for Dad เพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัยกับเพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิชัยพัฒนา นายสำเร็จแก้วกระจ่างผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลนำคณะสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลและคณะกรรมการจัดงานวิ่งมินิมาราธอนครั้งที่2รวมพลคนดีของแม่เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายอมฤตเหล่ารักพงศ์ประธานกรรมการมูลนิธิวิจัยเทคโนโลยีสารสนเทศนำคณะกรรมการมูลนิธิวิจัยเทคโนโลยีสารสนเทศเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดการประกวดโครงการรางวัลเจ้าฟ้าไอทีรัตนราชสุดาสารสนเทศครั้งที่7นางสาวออนอุมาเกษตรพืชผลกรรมการผู้จัดการบริษัทโอเคแมสจำกัดพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานมหกรรมเทศนามีเทศมีทอล์กตอนรู้ตื่นเบิกบานสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดี เวลา 9:55 นาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางออนอนงฉายสิริโชติรองประธานคณะกรรมการอักษรศาสตร์บัณฑิตรุ่น 41 คนที่ 1 ชุดที่ 8 นำคณะกรรมการอักษรศาสตร์บัณฑิตรุ่น 41 ชุดที่ 8 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสพ้นจากหน้าที่และนำนางสิริพันธ์สันทนพันธ์รองประธานคณะกรรมการอักษรศาสตร์บัณฑิตรุ่น 41 ชุดที่ 9 พร้อมคณะกรรมการเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ใหม่โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่กรรมการที่พ้นจากหน้าที่และกรรมการพิเศษด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติ วันนี้เวลา 15:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติณสำนักงานทรัพยากรธรณีเขต 3 ปทุมธานีกรมทรัพยากรธรณีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 โครงการตามแผนการจัดตั้งสถาบันศิลปวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่กรมทรัพยากรธรณีจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีและเพื่อเป็นสถานที่อนุรักษ์แหล่งข้อมูลอ้างอิงรวมทั้งเป็นตัวอย่างที่สำคัญทางธรณีวิทยาสำหรับให้ประชาชนสามารถศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องของธรณีวิทยาอันมีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิตมนุษย์และการพัฒนาประเทศเช่นการเกิดพิบัติภัยธรรมชาติแผ่นดินถล่มแผ่นดินไหวน้ำท่วมตลอดจนการวางแผนใช้ประโยชน์ที่ดินและทรัพยากรธรณีอื่นๆโดยภายในพิพิธภัณฑ์แบ่งพื้นที่จัดแสดงออกเป็นส่วนต่างๆได้แก่พื้นที่จัดแสดงนิทรรศการภายในประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชกรณียกิจด้านธรณีวิทยาและธรณีพิบัติภัยธรณีวิทยาทั่วไปรวมทั้งประวัติกรมทรัพยากรธรณี นอกจากนี้ยังมีการแสดงสวนดึกดำบรรพ์อาทิสวนไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ในส่วนที่ 2จัดเป็นพื้นที่แสดงนิทรรศการกลางแจ้งและภูมิทัศน์ให้ความรู้ในเรื่องธรณีวิทยาแร่หินและอุทยานไดโนเสาร์ซึ่งจะเปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 16:30 น.
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งที่จัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 10 วันนี้เวลา 17:55 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังเดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานี ทรงปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ 10 ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมโครงการ To Be Number One ที่กรมสุขภาพจิตจัดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสและส่งเสริมให้สมาชิกจากทั่วประเทศ ได้รับการพัฒนาและฝึกทักษะต่างๆ พร้อมกับได้รับประสบการณ์และมีเพื่อนใหม่ทำให้เกิดสังคมเกิดเครือข่ายที่เอื้อต่อการสร้างกระแสเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกิจกรรมการเข้าค่าย ซึ่งแต่ละปีจะมีการจัดขึ้น 2 ครั้ง ในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-26 ตุลาคมนี้ มีสมาชิก To Be Number One ทั้งในสถานศึกษา สถานประกอบการและในชุมชนจากทั่วประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 393 คน ผลการจัดกิจกรรมดังกล่าวที่ผ่านมา พบว่าสมาชิกนอกจากจะได้เพื่อนใหม่และสามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ดีแล้วยังค้นพบสิ่งที่ตนเองชอบ มีโอกาสพัฒนาความสามารถ และมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบมากขึ้น
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 10:38 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังนิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการนี้นายลอรองบัวซีเยผู้จัดการทั่วไปบริษัทดานอนแดรี่ประเทศไทยจำกัดเฝ้าถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จากนั้นทรงเปิดและทอดพระเนตรโรงงานผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตดานอนแดรี่ประเทศไทยนิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สาธารณรัฐฝรั่งเศสก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2550 ผลิตโยเกิร์ตแอคทิเวียชนิดถ้วยและชนิดพร้อมดื่มแต่ประสบอุทกภัยในปี 2554 เสียหายทั้งหมด บริษัทได้หยุดดำเนินการและใช้เวลา 8 เดือนในการฟื้นฟูโรงงานเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่หมดและเริ่มดำเนินการผลิตอีกครั้งเมื่อเดือนสิงหาคม 2555 โดยใช้น้ำนมดิบภายในประเทศทั้งหมดเนื่องจากประเทศไทยมีปริมาณน้ำนมดิบจำนวนมากอีกทั้งเป็นการสนับสนุนเกษตรกรและเศรษฐกิจไทยในระยะยาวมีกำลังการผลิต 25,000 ตันต่อปีมีพนักงานประมาณ100 คน เวลา 17:45 น.เสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีในการประทานโล่เกียรติคุณแก่อาสาสมัครดีเด่นจำนวน 201 คนและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นแห่งชาติจำนวน 16 องค์การเนื่องในงานวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติและวันอาสาสมัครไทยประจำปี 2555 ทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในงานด้านสวัสดิการสังคม สังคมสงเคราะห์ และการพัฒนาสังคม เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานด้านสวัสดิการสังคม สังคมสงเคราะห์ และการพัฒนาสังคม ตลอดจนอาสาสมัครได้นำไปปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ตลอดจนเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการพัฒนางานแก้ไขปัญหาสังคม โดยปีนี้เน้นเรื่องการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการสังคมและการมีส่วนร่วมของประชาชน คณะบุคคลและประชาชนไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างต่อเนื่อง ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้ มีคณะบุคคลจากหน่วยงานราชการ ตำรวจ ผู้แทนสถานศึกษาตลอดจนประชาชนทั่วไป นำพวงมาลัยแจกันดอกไม้และสิ่งของ ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิคณะครูนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ข้าราชการกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง คณะกรรมการวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดสระบุรี ชมรมนักร้องประสานเสียงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมด้วยคณะนักร้องประสานเสียงวง AUP Ambassadors จากประเทศฟิลิปปินส์ร่วมกันขับร้องเพลงลาวดวงเดือน และเพลง As Long As I Have Music ถวายหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ก่อนเปิดการแสดงที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันที่ 29 ตุลาคมนี้ คณะนิสิตเก่าคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่ 41 รุ่นสมเด็จพระเทพ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยฆราวาสรวมถึงคณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์